สปอยใหม่ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาว Skibidi Toilet ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันแรงงานของประเทศไทยนะครับ ในวันนี้นะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะได้หยุดไปตามๆกันนะครับ และหลายๆคนก็น่าจะได้ไปเที่ยวเช่นเดียวกัน ก่อนจะเข้าไปคุยเรื่องสปอยนะครับ วันนี้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหน หรือได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างในวันแรงงานนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์สปอยทั้งหมด สี่ รูปภาพเลย ซึ่งเป็นสปอยที่ถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์ DaFuq Boom Shop นะครับและรูปภาพสปอย สาม ภาพแรกนะครับก็จะเป็นรูปภาพของไททันทั้ง สาม ตัว ไม่ว่าจะเป็น Titan Speakerman Titan Cameraman แล้วก็ Titan ที วี Man ส่วนอีกรูปภาพหนึ่งนะครับก็จะเป็นรูปภาพของ G-Man สำหรับรูปภาพของไททันทั้ง สาม ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นฉากต่อสู้ของไททันทั้ง สาม ตัวนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็อาจจะมีท่าทางการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่น Titan Cameraman นะครับน่าจะมีเปลวไฟอยู่ที่ร่างกาย แล้วก็ Titan Speakerman นะครับก็จะมีควัน ซึ่งอาจจะเกิดจากการต่อสู้อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ Titan ที วี Man ที่ถึงแม้ว่าในรูปภาพเนี่ยจะไม่เห็นว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนนะครับแต่ที่ด้านขวาของรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการชาร์จพลังหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแสงสีเหลือง ซึ่งก็น่าจะเป็นแสงที่เกิดจาก G-Man Skibidi Toilet แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในทั้ง สาม รูปภาพนี้นะครับก็คือข้อความที่เขียนเอาไว้ตามมุมของรูปภาพต่างๆนะครับซึ่งเป็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า Will I survive หรือแปลได้ว่าฉันจะรอดหรือเปล่า โดยข้อความนี้นะครับถูกเขียนเอาไว้ในรูปภาพของไททันทั้ง สาม รูปสำหรับ Titan ที วี Man นะครับข้อความก็จะเขียนเอาไว้ที่มุมขวาล่างสำหรับ Titan Speakerman นะครับข้อความก็จะถูกเขียนเอาไว้ที่มุมขวาบน และสำหรับ Titan Cameraman นะครับข้อความก็จะเขียนเอาไว้ที่มุมซ้ายบน และเมื่อมีการตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าฉันจะรอดหรือเปล่า มันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าคำตอบก็จะมีทั้งรอดและไม่รอด ซึ่งคำถามหรือว่าข้อความแบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นแล้วในการสปอยครั้งที่มีรูปภาพสปอยถึง แปด รูป ในครั้งนั้นเนี่ยจะมีข้อความที่เขียนว่า this is the end for someone หรือหมายถึงนี่คือจุดจบของใครสักคนหนึ่ง และเราก็ต้องมาดูกันว่าใครกันนะ ที่จะเป็นคนที่จะถูกกำจัด และคำถามแบบนี้ครับก็มาเกิดขึ้นกับสปอย episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง จนได้สำหรับผมนะครับถึงแม้ว่าไททันทั้ง สาม ตัวจะเก่งมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าไททันทั้ง สาม ตัวเนี่ยก็คงจะไม่ได้รับชัยชนะในการต่อสู้ทุกๆ ครั้ง ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า G-Man Skibidi Toilet นั้นมีโอกาสที่จะตายสูงมากใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ แต่ก็ใช่ว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถฆ่าไททันตัวไหนได้สักตัวหนึ่งเลย ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมเชื่อก็คืออาจจะมีไททันสักตัวหนึ่งที่จะต้องเสียสละในการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเสียสละด้วยชีวิต หรือเป็นเพียงแค่การบาดเจ็บอย่างหนักจนไม่สามารถใช้งานต่อได้ก็ตามสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ถึงโอกาสของไททันแต่ละตัวว่าพวกเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะตายจากสาเหตุอะไรได้บ้าง และนอกจากนั้นนะครับเราจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยอยากรู้มากที่สุดก็คือ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง นั้นจะมาวันไหน ก่อนที่ผมจะไปวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับไททันทั้ง สาม ตัวนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าไททันทั้ง สาม ตัวนี้ครับตัวไหนมีโอกาสที่จะตายมากที่สุด หรืออาจจะเป็น สอง ตัว หรืออาจจะเป็น สาม ตัวก็ได้ ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนที่ผมจะไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปวิเคราะห์ภาพไททันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปภาพของ G-Man นิดนึงแล้วกันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า โดยสำหรับผมแล้วนะครับรูปภาพนี้เนี่ยเป็นรูปภาพของ G-Man ที่ไม่ค่อยมีอะไรที่จะน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับเป็นหน้าตาของ G-Man ที่ดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังมากๆเลย ซึ่งด้วยหน้าตาแบบนี้นะครับบวกกับสปอยที่ผ่านมาที่ G-Man เนี่ยถูกจับโดยแขนกลที่ Titan Cameraman นั้นหยิบมาจาก episode ที่ เจ็ดสิบสอง และเขาก็ไม่ได้มีสีหน้าที่หวาดกลัวอะไรเลย ผมก็เลยเดาว่า G-Man ในสปอยใหม่นี้นะครับน่าจะเป็นฉากต่อจากนั้นที่ G-Man เนี่ยเริ่มที่จะเอาจริงในการต่อสู้ แล้วก็หวังที่จะจัดการกับไททันทั้ง สาม ตัว หรือตัวไหนตัวหนึ่งให้ได้ แม้ว่าเขาจะต้องตายก็ตาม นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นรายละเอียดอะไรบ้างในรูปภาพนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกัน เอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Titan Cameraman กันก่อนเลย แน่นอนครับว่า Titan Cameraman เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นไททันตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet เขาเนี่ยเคยถูกทำให้ต้องพักงานไปยาวๆเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่ถูกทำให้แขนขาดไปใน episode ที่ ยี่สิบ ซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจจะกลับมาเกิดขึ้นใหม่กับ Titan Cameraman อีกครั้งหนึ่งในรอบ ห้าสิบสาม episode ก็เป็นได้ และสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเลยนะครับก็คือ Titan Cameraman เนี่ยดันไปหยิบแขนของ Astro Detainer นะครับมาใส่ไว้กับตัวเอง ซึ่งแขนนั้นเนี่ยเป็นแขนที่เคยถูก G-Man Skibidi Toilet ควบคุมใน episode ที่ เจ็ดสิบสอง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแขนนั้นจะยังมีเชื้อที่ G-Man เนี่ยสามารถสั่งการมันได้อยู่หรือเปล่า และนอกจากการถูกบังคับแขนแล้วนะครับดีไม่ดีเชื้อนั้นเนี่ยอาจจะลามจนทำให้ Titan Cameraman เนี่ยถูกควบคุมโดย G-Man Skibidi Toilet และตกเป็นทาสของฝ่าย Skibidi Toilet เหมือนที่ Titan Speaker Man เคยโดนก็เป็นได้นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะวิเคราะห์ไปไกลนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสำหรับผมแล้วผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ นอกเหนือจากเหตุผลที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามีเหตุผลอะไรอีกบ้างนะครับที่ Titan Cameraman เนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวละครที่เสียสละในครั้งนี้ และถูกกำจัดไปใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือ Titan ที วี Man ผมเนี่ยเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆน่าจะคิดว่า Titan ที วี Man เนี่ยเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วน่าจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะตายในตอนนี้ก็เป็นได้ แต่ในใจผมแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสนะครับที่ Titan ที วี Man จะถูกกำจัดโดย G-Man Skibidi Toilet ในครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม อย่างแรกเลยนะครับ การที่เรามองว่าไททันทีวีแมนแข็งแกร่งเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับไททันทีวีแมนนั้นก็ยังเคยถูก Astro Detainer สวนกลับการโจมตีแบบง่ายดายอยู่ ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราก็พอเดาได้นะครับว่า Astro Detainer นั้นอาจจะพอสู้กับไททันทีวีแมนได้ แต่พอ Astro Detainer ได้ต่อสู้กับ G-Man Skibidi Toilet ใน episode ที่ เจ็ดสิบสอง จริงๆเนี่ยเราก็เห็นเลยนะครับว่า Astro Detainer นั้นสู้กับ G-Man ไม่ไหวจริงๆ ดังนั้นสำหรับผมแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้ว่าไททันทีวีแมนจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม พอแม้แต่ Astro Detainer ที่เคยยิงดาบไปหาไททันทีวีแมนก็ยังเคยถูกจัดการเละมาแล้วเลย อีกเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเทคโนโลยีของฝ่ายทีวีแมนนี่แหละ ซึ่งเคยไปปรากฏอยู่ในหนังสือในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าฝ่าย Skibidi Toilet นั้นรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฝ่ายทีวีแมนแต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับที่ฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยอาจจะรู้จุดอ่อนของไททันทีวีแมนแล้วก็เป็นได้ และนี่แหละครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไททันทีวีแมนใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง นั้นต้องเป็นตัวละครที่ถูกกำจัดไป มาจนถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับตัวละครตัวที่ สาม นั่นก็คือไททันสปีกเกอร์แมนเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผู้กำกับหรือว่าผู้เขียนบทเนี่ยจะชอบทำให้ตัวละครที่มันห้าวๆนะครับแต่กลับเป็นตัวละครที่เรารักเนี่ยตายนะครับอย่างเช่นฉากฉากหนึ่งใน Avenger Infinity War นะครับต้องบอกเลยว่าฮีโร่ตัวเดียวที่ผมเนี่ยไม่อยากให้เขาตายนะครับก็คือ Iron Man อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีนิสัยห้าวๆนะครับทำอะไรอาจจะไม่ได้นึกถึงคนอื่นมาก แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ผมรักมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เท่มากๆสำหรับผมด้วย แล้วก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับผู้กำกับหรือว่าผู้เขียนบทเนี่ยก็จัดการให้ Iron Man นะครับตายในที่สุด และผมก็กลัวว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับ Titan Speaker Man เหลือเกินนะครับอย่างฉาก troll นะครับที่เคยถูกเผยแพร่ใน Discord ดาฟักบูมนะครับตัวละครเด่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็น Titan Speaker Man ที่จัดการกับ G-Man ฉากนั้นนะครับอาจจะบอกเป็นนัยๆก็ได้ว่าฉากที่กำลังจะมาถึงเนี่ยอาจจะเป็นฉากที่ Titan Speaker Man นะครับเป็นคนกำจัด G-Man ทั้งๆที่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็พอจะรู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับ G-Man ได้ แต่การกำจัด G-Man ครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นพลังเฮือกสุดท้ายของ Titan Speaker Man ที่ยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อฆ่า G-Man และสิ่งที่แลกไปนั้นนะครับอาจจะเป็นชีวิตของ Titan Speaker Man ก็เป็นได้ พูดมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ลืมเลยในตอนที่ผมวิเคราะห์เกี่ยวกับ Titan ที วี Man นะครับผมเนี่ยลืมถามเพื่อนๆไปนะครับว่าเพื่อนๆมีเหตุผลอะไรเพิ่มเติมไหมที่จะ support ว่า Titan ที วี Man เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ถูกกำจัดหรือว่าไม่รอดนะครับใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง ซึ่งก็จะถามรวมกับ Titan Speaker Man เลยละกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเหตุผลอะไรไหมนอกจากที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับหรือว่าจะเอามารวมกันก็ได้นะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่จะบอกว่า Titan Speaker Man นั้นน่าจะเป็นตัวละครที่ต้องเสียสละใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง และเหตุผลสำหรับตัวละครทั้ง สาม ตัวนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยได้ฟังแล้วก็พูดคุยมาจากเพื่อนๆใน Discord แล้วก็ในช่องนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากมาพูดคุยวิเคราะห์กันนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาใน Discord BosChoo ได้นะครับผ่านทางลิงก์ที่ description หรือจะเข้ามากดติดตาม Facebook Fanpage BosChoo ด้วยก็ได้นะครับบางทีเนี่ยเราก็จะลงคอนเทนต์บนนั้นเช่นเดียวกัน และสำหรับทฤษฎีหรือว่าคอมเมนต์ไหนของเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มาแล้วมีความน่าสนใจเนี่ยผมก็จะขอยกเอามาพูดคุยในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับเอาละครับมาถึงคำถามที่เพื่อนๆนี้น่าจะสนใจมากที่สุดเลยนั่นก็คือคำถามที่ว่า episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง นั้นจะมาวันไหน จากการสัมภาษณ์ของ creator ท่านหนึ่งนะครับคุณบูมได้ให้คำตอบไว้ว่าแอนิเมชันต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือขั้นตอนตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ สอง วัน ซึ่งวันที่เขาคุยกันนะครับก็คือวันที่ สามสิบ เมษายนแล้วถ้าบวกไปประมาณ สอง วันเนี่ยเราก็น่าจะได้ชมซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง ในวันที่ สอง หรือ สาม พฤษภาคมอย่างแน่นอน แต่สำหรับข้อมูลนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่ามันมีประเด็นอยู่นิดนึงนะครับสำหรับ creator ที่ชื่อว่า One More Animator แต่ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าข้อความนี้นะครับจะไม่ใช่ข้อความจริงก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีสปอยมาแล้วนะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สองเนี่ยก็น่าจะมาให้เราได้ชมกันอย่างมากที่สุดเนี่ยไม่น่าเกิน สี่ วันอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ได้ดู episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง ไวๆแล้วกัน สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับสปอยนี้เนี่ยมีรูปภาพของตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครที่จะเข้าสังเวียนใน episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง อย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือ G-Man Titan Cameraman Titan Speaker Man แล้วก็ Titan ที วี Man โดยสำหรับ Titan ทั้ง สาม ตัวนะครับมีข้อความซ่อนเอาไว้ ซึ่งเป็นข้อความที่ถามว่าเขาเนี่ยจะรอดหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆเชียร์หรืออยากที่จะคาดเดานะครับว่าตัวละครไหนน่าจะเป็นตัวละครที่ต้องเสียสละในการต่อสู้ครั้งนี้ และ G-Man จะตายหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นของเพื่อนๆกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับความคิดเห็นไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอยกเอามาพูดคุยในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะครับโดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง BosChoo นะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บทวิเคราะห์สปอย Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ